วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อีกหนึ่งเรื่องราวที่ไม่ผิดหวังเหมือนกันคุณผู้ชมครับ เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะว่า เดือนนี้เนี่ยเราเริ่มต้นเดือนด้วย สอง อีเวนต์ใหญ่ อีเวนต์แรกเล่าเล่าไปแล้วเรียบร้อย อีเวนต์ถัดมานี่เลยฮะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เริ่มต้นเป็นวันแรกกับการเปิดรันเวย์สำหรับ Pridemonth สองพันยี่สิบสอง นะครับ Pridemonth คืออะไร Pridemonth คือการเปิดตัวการแสดงออกถึงความหลากหลายทางเพศ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศทั่วโลกทำกันติดต่อกันมาหลายปีนะฮะ ปีนี้ประเทศไทยเราเริ่มต้นอย่างยิ่งใหญ่ที่นี่ครับ หน้าลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วแต่ละคนพาเหรดกันมาเดินแสดงออกความเป็นตัวเอง
ใช
กันอย่างเต็มที่ฮะคุณผู้ชมฮะ
่
หลายๆ คนเป็นทั้งคนบันเทิง เซเลบริตี้ บล็อกเกอร์ เน็ตไอดอลก็มา ชาว LGBTQ+ หรือแม้แต่คนที่อาจจะสนับสนุน อาจจะยกย่องก็มารวมตัวกันเหมือนกัน
อืม
ผมพาดูแต่ละคนดีกว่าว่าเหล่าคนดังมีใครบ้างนะฮะ เริ่มต้นคนแรกคนนี้ก่อนเลยดีกว่า Queen of Dance ฮะ ก็คือพี่คริสติน่าอากิล่าฮะ นี่เดินเบาๆ พื้นก็สั่นสะเทือนได้คนนี้
ใช่ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น LGBTQ+ แต่ถ้าหากว่าคุณสนับสนุนและเห็นด้วยกับการที่จะเรียกร้องสิทธิให้กับบุคคลเหล่านี้เนี่ยคุณก็สามารถมาร่วมงานได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะต่อกันที่รัศมีแขกันเลยดีกว่า คนนี้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเขามักจะออกมาเรียกร้องนะคะ จริงๆแล้วภาพบรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะ เพราะว่าในโซเชียลเขาแชร์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ครับ อ๋อโอ้เนี่ย
อืมแต่ว่าแต่ละคนสิ่งที่ยอมไม่ได้พี่พัดคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ชุดและสีสันเขาบอกว่าจะต้องแสดงออกนะคะ
โอ้ แล้ว inner อะ
ให้ทุกคนเนี่ยเห็นในความภาคภูมิใจที่ฉันเป็น LGBTQ
ครับ นี่ฮะแต่โอ้โห แต่ละคนชุดจัดเต็มมากอ่ะ
อืมแต่คนในวงการบันเทิงก็มาร่วมเยอะมากอย่างที่บอกรัศมีแขนะคะพี่บุ๊กโกะดีเจมะตูม
เออ
พี่อ้วนรีเทิร์น ต้นธนสิทธิ์พีทพล ตินนาสุพนาถพี่แท็กพระรันยูก็มา รวมถึงเหล่านางงามจากเวทีต่างๆนะคะอย่าง
เออ นี่แม่อ้วนแม่อ้วน
อแมนดา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
เออ
คนนี้นะคะก็มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ แล้วก็มาร่วมฉลองในงานวันนี้ด้วยเหมือนกัน
ผมอยากให้นี่น้องต้นนะพี่พีทพลนะฮะ ผมอยากให้ดู inner ของแต่ละคน ทุกคนปรากฏตัวด้วยความภาคภูมิใจ
ใช
สมกับคำว่า
่
Pride Month จริงๆ คุณผู้ชมฮะนี่คือเขาภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็น ในสิ่งที่เขาชื่นชอบหลายคนที่สนับสนุนก็เลยไปอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่
เราได้พูดคุยกับแม่งานนะ คนคนนี้หลายคนใช้คำว่าคุณแม่ ก็คือพี่ลูกเกดเมทินีในฐานะแม่งานครับ
อืม
พี่ลูกเกดบอกเองเลยว่าเขาขอบคุณชาว LGBTQ มาก ๆ หลายคนยกย่องให้เขาเป็นแม่นะ แต่เขาบอกเองนะว่า ถ้าไม่มีพวกเขานั่นแหละ อาจจะไม่มีลูกเกดเมทินีในวันนี้ก็ได้
โอ้ยรู้สึกดีมาก ๆ รู้สึกดีเลยเพราะว่าเกดบอกได้เลยว่าทุกวันนี้ที่เกดมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยก็มีกลุ่ม LGBTQ+ กลุ่มหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้เกดมาอยู่จุดนี้ได้ ให้เกดได้สามารถมีพื้นที่ที่จะเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าปีแรกที่เกดมาเกดประกวดนางงามเนี่ยเกดกดมากกดดันมาก เพราะว่าเหมือนกับว่าในยุค เก้าสิบ น่ะเราต้องแบบเป็นผู้หญิงกุลสตรีเรียบร้อย เป็นนางงามแล้วไม่กล้าที่จะแสดงออกเพราะถูกกดถูกอยู่ในกรอบ แน่นอนที่เรามาวันนี้เพราะว่าเราต้องการ equality สำหรับทุกคนทุกกลุ่มนะคะ มันไม่ใช่เฉพาะแค่กลุ่ม LGBTQ+ หรอกค่ะ แต่ว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ผู้หญิงสตรีหรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกคนควรจะมีเสียงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็น
นี่เป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โฮ
อย่างที่บอกนะคะว่ายาวๆไปตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเลยที่ถือว่าเป็นเดือน
ครับ
Pridemonth นั่นเองค่ะ ซึ่งวันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ ก็จะมีการจัดเดินพาเหรดบางแบงคอกนฤมิต Pride สองพันยี่สิบสอง
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเคยจัดงานนี้เมื่อนานมากๆมาแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่ปี สองพันหก นะคะหายไปไม่ได้รับการอนุมัติเลย
อืม
แต่ล่าสุดกลับมาแล้วเป็นเพราะว่าท่านชัชชาติเซ็นอนุมัตินะคะ
อ๋อ
ให้จัดงานนี้ขึ้นได้ และที่สำคัญค่ะ เมื่อเมื่อช่วงเย็นนะคะ
นี่
เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะท่านก็ได้
เอาละครับเรียกได้ว่า
ไปร่วมงานด้วยนะคะ
หน้าตอนเดือนหนึ่ง
ที่สาม
ครับ
แถวหน้ากระดานครับถ่ายรูปยืนตรงเคารพธงชาติ
ย่านมิตรไพรด์ที่สามย่านมิตรทาวน์นั่นเองเพื่อเป็นการต้อนรับเดือนแห่ง Pridemonth
พอดีเวลาครับหกโมงเย็นครับ
จริงๆ แล้วงานเหล่านี้ถ้าใครไม่ต้องเป็น LGBTQ+ แต่ถ้าหากว่าคุณสนับสนุนก็สามารถไปร่วมงานไปแสดงจุดยืนของคุณไปร่วมสร้างสีสันให้กับ
ครับ
Pridemonth ในเดือนนี้ได้ด้วย
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยทั่วทั้งประเทศไทยครับ หลาย ๆ ที่ก็มีจัดงานตลอดทั้งเดือนเหมือนกัน
ค่ะ
ลองติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันได้นะครับ